ว้าว
ว้าว ว้าว
กลัว กลัว ว้าว ว้าว
yimyam tv
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อบอมแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวที่นี่เลย HarborLand Little Japan นะครับ อยู่ที่ HarborLand Tukcom Sriracha นะครับ ที่นี่นะเราเคยมาแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาขยายเป็นเพิ่มเป็นสามเท่าเลยนะครับ อยู่ในใจกลางเมืองของศรีราชาเลยนะครับ อ่า อันดับแรกเรามาเราซื้อตั๋วเลยเรียบร้อยแล้ว เราต้องมาวัดไข้นะครับ เพราะที่นี่นะครับเขาใส่ใจเรื่องการวัดไข้แล้วก็ป้องกันโรคนะครับ ยิ่งช่วงนี้มีโรคเนาะ นี่โหแม่ปุ๋ยที่นี่นี่คือเขามี อาหารอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสรรพอยู่ที่นี่เลยนะ เครื่องดื่ม
หิวเมื่อไหร่ก็แวบมาตรงนี้ได้เลย
เออพ่อผู้ปกครองก็คือแบบตรงนี้เลย เด็กอยู่ดีทั้งวันได้เลย
เพราะว่ามันเป็นตีประเทศญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ มันเป็น Little Japan ย่อส่วนจากญี่ปุ่นมาอยู่นี่เลย พร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เดี๋ยวหนูแย้มกำลังจะขึ้นไปแล้ว อึ๊บโอ้โห สูงมากเลย ไปหนูยิ้มไปเลย
ว้า
เรียนสุดๆจนยิ้มเวียนหัว
ว เวียนหัวแหววแหววเลย โอ้มีกิ๊กกัดกิ๊กกัด
เวียนหัวไหมเวียนหัวไหม
ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะขึ้นไปตรงนี้นะครับโหเร็วมากเร็วมากโหตรงนี้ เข้าไปแบบทะลุอากาศเลยอะโหวัดใจวัดใจใครจะกล้าว่าง โห ตรงนี้เป็นกระจกนะ แล้วเห็นอยู่ตรงนี้เลยอะเจ๋งอะ
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
เอ้าสีส้ม
แล้วแม่ปุ๋ยนะ จะไปสไลเดอร์สีเหลือง สีเหลือง พร้อมนะ หนึ่งสองสาม มันเร็วไปไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ยโผล่ตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ยโผล่ตรงนี้เหรอเนี่ยมาเลยแล้วนะเอาหนึ่งสองสามไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วดึบฮึบฮึบว้า หนูยิ้มดึบชึบแน่สไลเดอร์นะมีหลากหลายนะแบบช้าก็มีเร็วก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบช้านิดนึงเอาแม่ปุ๋ยมา ฮึบฮึบนี่ นี่น่ารักอ่ะเดี๋ยวลองสีม่วงนะครับ
แต่ละจุดมีการฝึก การทรงตัวของเด็กๆด้วย นี่นี่นี่สไลเดอร์สีม่วงอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะให้แม่ปุ๋ยลองตรงนี้อ่ะ กลัว กลัว มันเร็วอ่ะ แต่มันหวาดเสียวมากเลยนะ ต้องลองต้องลอง
โอ้ตรงนี้นะเห็นไหมเป็นสไลเดอร์เกียวอ่ะดูดิ ว้าว ว้าว โอ้โหฟินมากไปสีสีมุสีสีชมพูต่อสีชมพูต่อ
ดูสิว่าเขาจะมาเจอแม่ปุ๋ยได้หรือเปล่า อะเอ มาแล้วเจอแล้วสีชมพูนะเอาลงไปเลยโอ้โหอย่างเร็วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงว้า
เร็วมาก
วสนุกอ่ะ ว้าว
หนึ่งสองสาม
เย
ว้าว
้ นี่สนุกปลอดภัยเด็กเล็กๆก็เล่นได้นะครับจุดเนี้ย มันไม่ได้ยาวมากโอ้โหดู ว้าว
โอ้โห อยู่ในบ้านจริงๆด้วยดูดิกระโดดดู โอ้ เหมือนกระโดดอยู่ในบ้านค่ะ โอ้โหกระโดด ระวังชนหลังคาบ้านนะ <laughs> สูงอยู่เนาะ โห เข้าไปในลูกบอล ใหญ่เลยค่ะโอ้โห เป็นราชินี
ราชินี
อุ้ย <laughs> สวัสดีฉันราชินี โอ้โหนี่นี่จะถล่มราชินีตูม
หนูยิ้มคืออะไรเหรอ มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรอะ อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรไม่รู้ เฮ้ยเอาเตะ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 เร็ว
นี่นี่นี่
เตะเตะโอ้โห
ดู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 
อ๋อมันเป็นเหมือนดิจิตอลค่ะนี
อ่า เล่นกับ่ไฟไงนี่ไงดูกดนี่นี่นะ
นี่ เตะเตะหรือเปล่า
โอ้เราเตะได้เตะได้
นี่ นี่
ลูกบอลอยู่ฝั่งใครเยอะคนแพ้นับหนึ่งถึงสิบนะ
นี่ เอาแล้วเอาแล้ว
นับ นะหนึ่ง
อุ้ย
เก้า
เร็วเตะเร็ว
ลูกของหนูยิ้มเนี่ยเหลือเยอะ
เตะนี่เตะนี่นี่ไปแล้วเตะไปแล้ว
แม่ปุ๋ย เจ็ด
นี่เอาเร็ว
หก
เร็ว
ไป เฮ้ยเตะมาสิ นู่นอยู่ข้างหน้าเลย โอ้
โอ้
โห อ๋อนี่ไงเล่นได้นะ
นี่โอ้
โอเค
อะไร โห ยังมีตรงนี้อีกโหนี่มันยิงลูกบอลนี่นะ ยังช่วยกันใส่ใหญ่เลย นี่ดูขึ้นไปแล้ว ว้าว ว้าว หนูยิ้มกำลังขึ้นไปยิงนะ นี่ ดูนะ ยิงเลย
เจ๊จะไปยิงอยู่บนชั้นบน
โอ้ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห แรงมาก บรรจุกระสุน แล้วยิง โอ้โห เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์ภูเขาไฟดีกว่าป่ะ
ที่นี่นะครับฮาร์เบอร์แลนด์ตรง Tukcom Sriracha นะครับ จะเป็นเครื่องเล่นและสไลเดอร์ที่ตกแต่งใน theme Little Japan นะครับที่รวบรวมแหล่งท่องเที่ยวตามเมืองต่างๆของญี่ปุ่นนะครับพร้อมโซน Little Ville นะครับสำหรับเด็กนะครับที่ขยายโซนใหม่นะครับพบกับของเล่นเสริมพัฒนาการต่างๆ มากมายเลยนะครับแล้วเครื่องเล่นที่ HarborLand Tukcom Sriracha นะครับจะมีอยู่สองโซนด้วยกันนะครับเป็นสองชั้นนะชั้นสามกับชั้นสี่นะครับ
เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มจะลงไปสไลเดอร์ตรงนี้นะคะสไลเดอร์ภูเขาไฟ
ว้าวน่าสบายสบาย
เอาแล้วผลักตัวขึ้นมา อ้าวเย่ ว้าวตรงนี้เราอยู่ข้างบนนะมันมีแบบเชือกด้วยนะอ่ากอดอกตรงนี้นะแล้วก็อ้าวไปเลย
เย้ แน่นอนอ่ะ
แม่ปุ๋ยบ้าง
โอ้ชวาบโอ้โห โอ้โหเขามีเบาะรองรับนะเชื่อถูแน่นอนไอ้แน่
เดี๋ยวนะแม่ปุ๋ยจะพาไปดูที่เขาขยายโซนใหม่นะเซอร์ไพรส์มากๆใช่ใช่ตามมาเลยตามมา
เฮ้ยมีขยายโซนใหม่เออไปเร็วเราไปกันเลย
มันต้องลงชั้นข้างล่าง
อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีทางลัด เออ
มันต้องลงชั้นข้างล่าง
ลงไปอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่อุ้ยมันจะเป็นยังไงตื่นเต้น
โอ้ดูดิ โอ้โหนี่คือเดินลงทะลุชั้นเลยเหรอทะลุตึกลงมา
ใช่
โอ้ โหแน่นอนนะแน่นอนนะ
โหกว้างมากใช่หมดเลยนะเนี่ยดูดิ
โอ้เยอะมาก
อุ้ย จ้าเอ๋ ว้าว แม่ปุ๋ยบ้างชิวโอ้โห หุยนี่ปืนใหญ่ปืนยักษ์เลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงโซนนี่ไง นำลูกบอลใส่ปืนยิงลูกบอลเข้าเป้าระวังเข้าให้โดนนะ ว้าวโดนแล้วมีไฟด้วย หุยดุยระวังตกน้ำนะ นี่ ระวังตกน้ำนะ
มันสีเขียว
โอ้โห เอาแล้วนี่ก็ระวังนะ นี่ระวังนะระวังนะโอ้โหโอ้ยหนูแย้มตกน้ำหรือเปล่าหนูแย้มเหยียบใบบัวอยู่
โอ้
นี่โอ้โหโอ้โห รีดแล้วรีดแล้วรีดปลาหมึกกันดีกว่า <laughs> รีดปลาหมึกรีดปลาหมึกกันดีกว่า แมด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 
เรียกบอลยักษ์ตุ่ม
โอ้โหลูกบอลอุ้ยใหญ่จริงใหญ่จริงดูดิ ใหญ่จริง โอ้โห
ลูกบอลหลากสี
อุ้ยเข้าไปเลยโอ้มันเหมือนเป็นอะไรนะ ก้อนเมฆโอ้เหมือนเป็น เหมือนเป็นอะไรน่ะ ที่ปลาหายใจอ่ะ โอ้โห ดูสิ โว้ไปแล้วไปแล้วอึ๊บ ว้าวเร็วมาก
นี่มีสไลเดอร์เล็กด้วยนะสำหรับเด็กเล็กๆ อยากเล่นสไลเดอร์แบบคดเคี้ยว ก็จะมามีมีเหมือนกันนี่ ผู้ใหญ่ยังเล่นได้ดูดิแม่ปุ๋ยตลกมาก
โอ้นี่คือด่านด่านฝึกการทรงตัวของจริงเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ดูสิ ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัว กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ดูสิกระโดดนี่ ไปแล้วนี่กระโดดกระโดดโอ้โหดึงดึง ดึงดึงโอ้โหเดี๋ยวเจอก้อนหินเด้งดึงนะเนี่ยก้อนหินเด้งดึงเห็นไหมนี่ นี่เขามีเวลาเห็นไหมกดเวลาแล้วจะเป็นไหมโหตรงนี้ด้วย นี่นี่ตามด้วยนี่ไง ปีนหน้าผาซากุระ
จุดนี้นะครับเป็นจุด โอ้โห adventure โอ้โห มีไต โอ้โห จุดนี้นะฝึกการทรงตัวหลายรูปแบบนะครับมาเลย โอ้ตอนนี้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์กู โอ้มีบังคับเรือด้วย บังคับเรือแล้วก็มีสไลเดอร์จู้ดึงดึงดึง นี่ อ่ะเตรียมตัวโยกดึงดึงโอ้โหจะล้มไหมเนี่ยจะล้มไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหเออโยกข้างหน้ามาทางนี้เออ เฮ้ย อะไรอะ โหตรงจุดนี้นะ เป็นจักรยานหลากหลายแบบนะจัดการแข่งขันรถนะครับนี่มีมีจุดสตาร์ทอยู่ตรงนู้น
โอ้ นี่เอาไปเราแข่งสองคันแล้วกัน นี่ไปแล้ว
โอ้หนูแย้มเราก็เร็วเลย
โอ้หนูแย้มเร็วอะหนูแย้มแล้วเอาแล้วเพื่อนตามมาติดติดเพื่อนตามมาติดติดโหโอ้โหเพื่อนตามมาติดติดหนูแย้มโค้งโอ้โหตามตามด้วยหนูแย้มหนูยิ้มตามก้นหนูยิ้มมา ตามก้นมาโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเข้าเส้นชัยงั้นเดี๋ยวพวกเราหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ